สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาบอกข้อควรรู้ก่อนที่ทุกคนจะเลือกซื้อวิกที่มีหน้าม้านะคะวิกที่มีหน้าม้านะคะส่วนมากจะเป็นวิกที่มีราคาย่อมเยาแล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มใส่วิกเนี่ยจะต้องเลือกซื้อก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าการที่เราเข้าสู่วงการวิกเราก็ไม่อยากจะเสียเงินแพงมากแต่ว่าสิ่งที่ร้านวิกส่วนใหญ่ไม่เคยบอกเลยก็คือมันจะจัดทรงยากนะคะบางคนเนี่ยรูปหน้าไม่ได้เป็นรูปหน้าไข่อย่างฮานะก็ไม่ใช่ไม่ได้รูปหน้าไข่นะคะหน้าม้าเนี่ยเราใส่แล้วมันไม่รอดอ่ะคือเราไม่เข้ากับทรงผมหน้าม้าซึ่งวิกที่มีหน้าม้านะคะส่วนมากเขาจะทอมาแบบข้างหน้าเนี่ยหนามากคือเขาทำมาเผื่อแล้วเวลาที่เราเห็นรูปนางแบบเขาใส่อ่ะเขาใส่สวยคือหน้าม้าเขาเข้ามากเลยเพราะว่านางแบบเนี่ยส่วนมากถ้าสังเกตเขาจะหน้ารูปไข่นะคะเขาทำทรงไหนอ่ะมันก็เข้าทั้งหมดดังนั้นเราก็อยากจะสวยเหมือนเขาบ้างแต่พอเราเอามาใส่แล้วนะคะด้วยความที่ไม่มีใครบอกเราเลยว่าวิกทุกอันมันต้องเซ็ตคือต่อให้เราจะซื้อวิกมาจากร้านไหนก็ตามไม่ว่าจะจากจีนจากไทยทุกอันมันต้องเซ็ตทั้งหมดเพราะว่าถ้าเราเอามาใส่เลยเนี่ยเอามาใส่เลยแล้วออกจากบ้านเลยเนี่ยมันไม่ มันไม่สามารถทำให้มันเนียนได้ขนาดนั้นนะคะซึ่งวิกหน้าม้าอย่างนี้นะคะถ้าจะทำให้มันสวยแล้วก็เนียนเราต้องเอามาเซตคือหนึ่งซอยหรือสไลด์ตรงหน้าม้าให้มันบางลงเพราะว่าเออถ้าไม่ซอยให้บางเนี่ยส่วนมากโรงงานเขาทำมาเผื่ออยู่แล้วมันจะหนาจนเกินไปแล้วมันจะดูปลอมนะคะแล้วสมมติว่าเวลาที่เราใส่ก่อนที่เราจะออกจากบ้านอะเราก็จะเซตอย่างดีใช่ไหมคะเราจะทำหน้าม้าให้มันแบบมันดูดีแต่สิ่งที่ไม่มีใครเคยบอกคือเวลาที่เราออกจากบ้านเราจะเจอลมเจอฝุ่นแล้วก็เราก็จะมีเหงื่อตรงหน้าผากซึ่งพอเราใส่ได้ประมาณครึ่งวันเนี่ยเหงื่อเนี่ยมันก็จะเริ่ม <laughs> มันจะเริ่มสะสมมันจะเริ่มจับกันเป็นก้อนแล้วด้วยความที่วิกอะตรงหน้าม้ามันหนาคือครึ่งล่างมันจะจับกันเป็นก้อนและข้างบนมันไม่โดนเหงื่อเราใช่ไหมคะทีนี้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมันก็จะเป็นก้อนเป็นก้อนข้างใต้หน้าผากเราแต่ข้างบนมันก็จะแบบพิ้วๆอยู่อย่างเงี้ยถ้าคนในชีวิตจริงเรามาดูมันจะดูได้ค่ะมันจะรู้สึกว่าผมหน้าม้าจะจะมีเป็นสองชั้นคือถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะก็คือจะเป็นประมาณเนี้ย <laughs> คือหน้าม้ามันไม่สามารถอยู่ทรงเรียงสวยได้ตลอดเวลาซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งที่เราควรจะรู้แล้วก็ทำใจเอาไว้นะคะว่าถ้าซื้อวิกแบบนี้หน้าม้าเนี่ยเราจะต้องหาหวีซอยมาสไลด์ข้างล่างนะคะมาสไลด์ข้างใต้ให้มันให้มันบางๆลงหน่อยนะคะมันจะได้เวลาเราใส่ในชีวิตประจำวันมันจะไม่ได้แยกชั้นนะทีนี้ด้วยความที่วิกแบบนี้หน้าม้าอย่างนี้นะคะมันจะมีราคาที่ย่อมเยาสิ่งที่เราจะสังเกตได้คือตรงหนังศีรษะตรงนี้ค่ะมันจะเป็นหนังศีรษะเทียมที่ทำจากพลาสติกนะคะตรงนี้คือถ้ามองไกลๆมันก็จะมันก็จะเนียนอยู่แต่ว่าอันนี้จะเป็นหนังศีรษะเทียมรุ่นเก่าคือมันจะเป็นแบบตรงไปเลยคือทำตรงถ้าใครช่วงนี้อยากจะซื้อวิกหน้าม้ามาใส่นะคะให้สังเกตว่ามันเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าอันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะรุ่นเก่าคือมันจะตรงแล้วมันจะดูทื่อมันจะดูแบบไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหม่คือถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยหนังศีรษะเทียมตรงนี้จะเป็นคล้ายๆรูปตัว S นะคะคือจะมีความคล้ายๆหนังศีรษะคนจริงมากยิ่งขึ้นดังนั้นถ้าใครช่วงนี้อยากจะลองซื้อวิกแบบมีหน้าม้าก็ให้ลองสังเกตดูนะคะว่ามันเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่เพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากเสียเงินฟรีเนาะเราก็อยากจะได้อะไรที่มันคุ้มค่าที่สุดนะคะคุ้มค่าที่สุดแล้วก็เนียนที่สุดซึ่งร้านของฮานะนะคะจะไม่ขายวิกแบบนี้เพราะว่ามันใส่ยากแล้วมันก็มันเซ็ตยากนะคะแต่จะขายแบบมีลูกไม้ อย่างอันนี้ก็เป็นวิกเหมือนกันแต่ว่ามีลูกไม้ด้านหน้านะคะ ต่อให้ส่องใกล้แค่ไหนอะมันก็ดูเนียนนะคะ คือมีลูกไม้ตรงนี้นะคะ ถ้าจะให้เนียนกว่านี้คือจะต้องติดสติกเกอร์เข้าไป แต่ว่าวันนี้แบบรีบนะคะ ก็เลยไม่ได้ติด แต่ถ้าทุกคนเข้าไปดูโปรไฟล์ของช่องนะคะ จะเห็นว่าถ้าได้ยังไม่ได้มีสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ รวมถึงวิกอันนี้ก็ยังไม่ได้ลงด้วย เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังเลือกวิกที่ตรงปกที่สุด แล้วก็ใส่ได้ในชีวิตจริง แม้กระทั่งตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เป็นวิกที่เราไม่ต้องเซตอะไรมากนะคะ อย่างอันนี้ก็ไม่ต้องเซตมาก วันนี้ก็เลยเอาเคล็ดลับนี้มาฝากทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ